ครับผม เช้าวันอาทิตย์ที่ 25 ครับ 25 ตุลา ดูแม่แม่เพิ่นกำลัง <laughs> กวาดอยู่ <laughs> อีอย่างนี้ครับพ่อเสือ อุ่นข้าวหลาม
ข้าวหลามปลาแดก
ว่า เดี๋ยว อีหยังคือข้าวหลามปลาแดก
ข้าวหลามใส่ปลาร้าใส่น้ำปลาร้า
อีหลีนี่
สูตรให้เลย สูตรให้เลยสูตร
สุดใจเลย
เลย
จดสูตรเลยใช่ไหม
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับจดสูตร
สุดเลย
ข้าวหลามใส่ปลาร้าจดสูตร
โอ้วันนี้เมนูอะไรบ้างครับ
เรียกอย่างก้อมื้อนี่นะ
อาหารใต้
ฮะ
แกงเหรอ
อะ
เรียกอย่างก้อมื้อนี่นะ
แกงไอ้
เดี๋ยวมีมาเรื่อยๆ
ต้มหมูชะมวงอาหารภาคกลาง
<laughs>
ผัดพริก
อาหารสี่ภาค
อันนี้ เหมือนมันต้มไก่เลย
พ่อแม่
ต้มแซ่บไก่
อันนั้นของพ่อแม่ลูก
ต้องใส่บ้างครับ
โอ้สบายตา
ครับเลย ทำไรเนี่ยป้า
ผักกับน้ำพริกค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะขมิ้นขาว โอ้
นี่ค่ะ
ไปหลวงพ่อบอกเมื่อคืนนี่ ไปมาคิดพ่อแบ่งสิ เราเป็นหยังเหรอเราเปิดรถโอ้
นี่ยังไงครับคุณที
เพราะว่าเจ้าของกินทุเรียน
ทดสอบดูสบายตาดิ
ทดสอบมา
เห็นปะ
เอ้าก็สบายตาดี
จะพันนี่โต้พันนี่
ก็ได้ต้ม
พันนี่
50 บาท
เหรอ
50 บาทแม่นบ่
50 บาท
สบายตา
เออจริง โดยที่
เป็นยังครับอา
เตรียมเจียวไข่ครับ
อืม
พื้นจะอร่อย
ดูดิ อันนี้อะไรป๋าพักชงกาแฟ โอ้โห นอนตรงนู้นนะครับ ตรงโรงครัวครับ เมื่อคืนเนี่ยครับ ตรงฝั่งนู้นครับ
ไม่รู้แม่เขาจะทำอะไร กดดันมากเลย กดดันหนูมากเลย ขนาด
เฮีย
แล้วสองตัวยังเกินไปเลยเนี่ย
ทำไมมีถ้วยเล็กถ้วยใหญ่
ก็ช่างมันเถอะเท่าที่มีเนาะ หน่อย
ก๋วยเตี๋ยวกะละมังดีกว่าเราตั้งชื่อ
อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
อันดมยังบุทธัสสะภะคะวะโตปุมภากานมะกรังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัม
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันนมยังธรรมสังคีนีมาติกาปาทังพนมะเส กุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมา สุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุขมาสุขายเว
นามะ
นังนามะ
ติภวาภเว
ภวาภเว
ข้าวของข้าพเจ้า
ข้าวของข้าพเจ้า
ขาวดังดอกบัว
ขาวดังดอกบัว
ยกขึ้นทูลหัว
ขึ้นทูลหัว
บูชาพระพุทธ
บูชาพระพุทธ
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
ใส่บาตรพระสงฆ์
ใส่บาตรพระสงฆ์
ตั้งจิตจำนง
ตั้งจิตจำนง
ต่อทางพระนิพพาน
ทางพระนิพพาน
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ใส่บาตร เดี๋ยวหลวงพ่อเพิ่นจะลืมโตเด้อนะน้องไปใกล้ๆเลยนะ อันเพิ่นถามบอกว่าฮู้จักเฮาบ่ว่าซั่นอย่าบอกว่าเป็นน้องเฮาเด้อซั่นเฮาอายเพิ่น <laughs> เอาตั้งนะโมสามจบพร้อมกันดังๆเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระห
ทานังเมปาริสุทธัง กองบุญกองทาน ทั้งหลายทั้งปวงนี้ บริสุทธิ์ดีแล้ว ทานังเมปาริสุทธัง กองบุญกองทาน ของข้าพระเจ้านี้ บริสุทธิ์ดีแล้ว ทานังเมปาริสุทธัง กองบุญกองทาน ทั้งหลายทั้งปวงนี้ บริสุทธิ์ดีแล้ว พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาราโภ อิทังโน ยาตินังโหตุ สุกิตาโหนตุ ยาตะโย อิมานิ มะยังพันเต บังสกุระ จิวรานิ จตุปัจจยานิ มัทกะพตานิ สังฆทานานิ ภิกขุสังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัทกะพตานิ บังสกุระจิวรานิ สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัทกะภัตตาหาร และผ้าบังสกุลจีวร และเครื่องไทยทาน และจตุปัจจัย อันเป็นเครื่องบริวาร ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดรับ มัทกะภัตตาหาร ผ้าบังสกุลจีวร และเครื่องไทยทาน และจตุปัจจัย อันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย และข้าพระเจ้า ชื่อ ขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ ไปให้ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดจนถึง <coughs> พระอินทาธิราช พญายมราช เหล่าเปรตเหล่าสัมภเวสี เหล่าโอปาติกะ เหล่านาคา และเหล่าจิตวิญญาณ ที่เร่ร่อนไร้ญาติทั้งหลาย ตลอดจนถึง พระแม่ธรณี พระแม่โคศก พระแม่คงคา ตลอดจนถึง ญาติของข้าพเจ้า และเจ้ากรรมนายเวร ในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี เป็นต้น จงมารับ จงมาอนุโมทนาเอา กุศลผลบุญนี้ เมื่อมาอนุโมทนาแล้ว หากยังตกทุกข์อยู่ ขอให้พ้นไปจากทุกข์ ถ้าได้รับความสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญ เดชะผลทาน อันข้าพเจ้า ได้อุทิศ ได้บำเพ็ญ ณโอกาสบัดนี้ ขอจงมาเป็น อุปนิสัย คารวะปัจจัย ตามส่ง ให้ข้าพเจ้า ได้เกิดสติปัญญาญาณ รู้แจ้งเห็นจริง ในโลกุตตรธรรม ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มีแต่ความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรือง ความไพบูลย์ ความงอกงาม อายุมั่นขวัญยืน ขึ้นชื่อว่า ความทุกข์ไร้เข็ญใจ ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความอับเฉาซึ่งปัญญา อาภัพทั้งหลายทั้งปวง ปัญหาอุปสรรคต่างๆขอจงอย่าได้มี แก่ข้าพระเจ้าเลย ขอให้ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ได้เป็นญาติพี่น้อง และมีสัมมาทิฏฐิอันงาม ในบวรพระพุทธศาสนา ตลอดจนถึง ความพ้นทุกข์ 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 คือพระนิพพานเทอญ สาธุสาธุสา ธุ
สาธุสาธุ
ยกถวายท่านเด้อยกถวายข้างหน้านะ เอาสาธุ ยกถวายเพิ่นนะ แล้วก็ลงมาเตรียมกรวดน้ำรับพรเด้อนะ ได้เตรียมกรวดน้ำรับพรนะถือว่าโอกาสอันดีเนาะ เราได้มีโอกาสโอ้ถือว่าบุญวาสนามีนะ ปกติเนี่ยเขาทำปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็เกี่ยงกันแล้วเกี่ยงกันอีกเถียงกันแล้วเถียงกันอีก ของเราได้ทำทุกเดือนทุก
วันนี้
ไปให้
ไปให้
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
เหล่าภูมิมานัง
ภูมิมานัง
เหล่าเทวานัง
เหล่าเทวานัง
เหล่านาคา
เหล่านาคา
เหล่าเปรต
เหล่าเปรต
เหล่าสัมภเวสี
เหล่าสัมภเวสี
เหล่าโอปาติกา
เหล่าโอปาติกา
และเหล่าจิตวิญญาณ
เหล่าจิตวิญญาณ
ที่เร่ร่อนไร้ญาติทั้งหลาย
ที่เร่ร่อนไร้ญาติทั้งหลาย นิมนต์ทั้งนี้เลยครับครูครับ
อย่าไปใกล้โต๊ะอาหารแม่นุชนะโตเจ้าแห่งไงอยู่ ลบๆแน่
ทั้งปีก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ครูบาใหม่ไปห่มผ้าบิณฑบาตครูบาใหม่ห่มผ้าบิณฑบาต ช่วยกันสัก3 รูปนะก็พอนะ
ให้เอาเข่งไหม
นะโอ้อนุโมทนาบุญกุศลเด้อ
อาติไหม
นี่เด้เข่งอนุ ออกมาหาแล้วนี่
หัวใส่ไปเรื่อยๆลูกหลานผมนั่งได้อย่างนี้
เกิดผู้ใดไม่เชื่อไม่หนี มีการต้องเปลี่ยนเกิด เพราะว่าเป็นแบบนี้ เป็นมันคือร้านที่ศึกษา เป็นร้านทำใช้
ใส่อีกมันมีใส่อีกใส่อีกแล้วใส่แล้วนี่ใส่บาทนี่แล้ว
ขนมที่บิณฑบาตต้องแยกออกนะแยก แล้วก็จะได้ยกถวายครูบาอาจารย์ไปด้วย ให้ท่าน
ของหวานไปไหน
ผู้ชายเข้าก่อนนะครับ
ให้ข้าวกับพี่น้องทาน
ยกลำโพงมาให้หน่อย